สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันแรก โอกาสนี้สภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขากายภาพบำบัดแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรทรงริเริ่มโครงการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อผู้พิการนำเทคโนโลยีสารสนเทศและสิ่งอำนวยความสะดวกมาช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยพิการตลอดจนส่งเสริมให้ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษาและการประกอบอาชีพที่สำคัญได้พระราชทานเงินตั้งต้นจัดตั้งมูลนิธิสถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติเพื่อช่วยเหลือคนพิการให้มีโอกาสได้ฟื้นฟูสมรรถภาพปัจจุบันดำเนินการในรูปแบบของโรงพยาบาล จากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ สิบสอง คนโดยมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรภาคเช้า สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน และในภาคบ่ายมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ศาสตราจารย์กิตติคุณรางวัลนักวิจัยดีเด่นกองทุนรัชดาภิเษกสมโภชและพระราชทานปริญญาบัตรแก่นิสิตผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรี สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คนในการนี้มีพระราชทานพระราชวาทความว่า คำว่าอิสระทางความคิดต้องมีอิสระทางความคิดเป็นที่นิยมใช้กันหลายวงการจนเข้าใจกันไปว่าไม่ต้องฟังความคิดผู้อื่นถือความคิดของตนเป็นใหญ่จริงอยู่คำว่าอิสระแปลว่าเป็นใหญ่เป็นไทยแก่ตัวไม่ขึ้นแก่ใครๆแต่ความเป็นใหญ่ทางความคิดไม่สามารถเกิดขึ้นลอยๆได้ความคิดอ่านต้องมีพื้นฐานของความรู้ความคิดรอบด้านจะเป็นใหญ่ทางความคิดได้ต้องอาศัยการสะสมความรู้การกรองไตร่ตรองให้ถูกต้องแจ่มชัดจึงจะสามารถเป็นใหญ่ทางความคิดนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองและส่วนรวมได้เช่นนี้จึงนับว่าเป็นใหญ่เหนือความคิดบังคับบัญชาความคิดได้การดื้อดึงถือความคิดของตนเองเป็นใหญ่ที่ไม่มีรากฐานไม่ฟังความคิดผู้อื่นไม่หาความรู้เพื่อตรวจสอบว่าคิดถูกต้องสมควรเป็นประโยชน์หรือไม่เรียกได้ว่าเป็นทาสของความคิดถูกความคิดอันไม่ได้ไตร่ตรองให้ถูกต้องครอบงำเมื่อนำไปใช้จึงเกิดความเสียหายเดือดร้อนอาจจะรุนแรงถึงเป็นภัยฆ่าฟันกันบัณฑิตทั้งหลายเป็นผู้เล่าเรียนมากจึงเป็นความหวังของบ้านเมืองว่าจะได้รู้จักใช้ความคิดรู้จักไตร่ตรองฟังความคิดเห็นของผู้อื่นรู้จักเสาะแสวงหาความรู้มาพิจารณาให้ทราบตระหนักว่าความคิดอ่านของตนถูกต้องเป็นประโยชน์รอบด้านเป็นคุณต่อบ้านเมือง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสุนันทาลีเลิศพันธ์ประธานกลุ่มบริษัทดอกบัวคู่จำกัดนำคณะกรรมการจัดการแข่งขัน สี่สิบสอง ปีดอกบัวคู่มินิฮาฟมาราธอนชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูล
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงงานด้านสัตวแพทย์ณโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีวันนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องชั้นสองอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาบรมราชินีนาถโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนทรงงานด้านสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์เพื่อผ่าตัดเนื้องอกบริเวณผิวหนังที่นิ้วเท้าซ้ายหลังให้กับสุนัขเพศผู้พันธุ์บีเกิลอายุ แปด ปีการเกิดเนื้องอกบริเวณผิวหนังพบได้ในสุนัขที่มีอายุมากและมีน้ำหนักเกินเกณฑ์หากปล่อยทิ้งไว้นานจะมีโอกาสพัฒนาเป็นมะเร็งได้เจ้าของสัตว์เลี้ยงควรหมั่นสังเกตความผิดปกติบริเวณใบหน้าและตามลำตัวของสัตว์หากพบก้อนเนื้อที่ผิดปกติควรนำสัตว์เลี้ยงไปพบสัตวแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียดเพื่อหาแนวทางในการรักษาที่เหมาะสมป้องกันการลุกลามหรือกลายเป็นมะเร็งในอนาคต ทางนี้ด้วยทรงห่วงใยในสุขภาพคนและสัตว์ทรงแสวงหาความร่วมมือกับองค์กรด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และเทคโนโลยีทั้งในและต่างประเทศเพื่อสร้างสุขภาพที่ดีให้กับส่วนรวมภายใต้หลักสุขภาพหนึ่งเดียวซึ่งการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยเป็นภารกิจหลักที่มีพระปณิธานกระตุ้นให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าที่เป็นภัยอันตรายต่อสุขภาพอย่างร้ายแรงซึ่งการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าทั้งในคนและสัตว์รวมถึงการควบคุมประชากรสุนัขที่มากเกินความดูแลด้วยการทำหมันเป็นวิธีป้องกันที่ดีที่สุดและเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวม
นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลหนึ่งร้อยวันพระราชทานศพท่านผู้หญิงทัศนีบุญยคุป ที่ศาลาบรรณรสภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลหนึ่งร้อยวันพระราชทานศพท่านผู้หญิงทัศนีบุญยคุป ท่านผู้หญิงทัศนีบุญยคุปสกุลเดิมอิสระเสนาณอยุธยาเป็นธิดาของพระยาพระรถราชากับท่านผู้หญิงขจรพระรถราชาเกิดเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ณ กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะอักษรศาสตร์และประกาศนียบัตรประโยคครูมัธยมจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยต่อมาได้รับทุนสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งสหรัฐอเมริกาไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกคณะศึกษาศาสตร์ด้านการศึกษาประถมวัยจากมหาวิทยาลัยวิสคอนซินสหรัฐอเมริกา เคยดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์ใหญ่และผู้จัดการคนแรกของโรงเรียนจิตรลดาเคยถวายการสอนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ เมื่อเกษียณอายุราชการได้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาโรงเรียนจิตรลดาและเป็นอาจารย์กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศสอนวิชาภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจนถึงอายุ เก้าสิบสอง ปีท่านผู้หญิงทัศนีถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุ หนึ่งร้อย ปี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานสิ่งของแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสมนึกพรหมเขียวผู้ราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายหมู่ใหญ่อานนท์ทองเตะเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองตำบลดอนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารเดินทางไปตรวจสอบพื้นที่บ้านดอนป่าสักหมู่ที่หกตำบลปะนาเระจังหวัดปัตตานีเนื่องจากได้รับแจ้งว่ามีการแขวนป้ายผ้าและมีวัตถุต้องสงสัยที่ถนนชลประทานต่อมาได้เกิดระเบิดขึ้นเมื่อวันที่สามตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสส่งพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายปรีชานวลน้อยรองผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่สิบเอกธีรพัฒน์ศรีแก้วน้ำใสเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการทำลายล้างวัตถุระเบิดอโนไทยที่ได้รับบาดเจ็บจากการเข้าทำการตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุที่ผู้ก่อการร้าย ใช้อาวุธปืนยิงใส่ฐานปฏิบัติการกองร้อยป้องกันชายแดนที่สองระหว่างตรวจสอบได้เกิดระเบิดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่และครอบครัวยังหาที่สุดไม่ได้
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประทานพระวโรกาสให้คณะสงฆ์จีนนิกายแห่งประเทศไทยเฝ้า บ่ายวันนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ประทานพระวโรกาสให้คณะสงฆ์จีนนิกายแห่งประเทศไทยเฝ้าโดยได้ประทานประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องพระราชทานวิสุงคามสีมาวัดฉื่อฉางอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งเดิมเป็นศาลเจ้ามีนายกิมยงแช่ชื้อข้าบดีชาวหัดใหญ่สร้างขึ้นต่อมาได้อุทิศเป็นวัดในคณะสงฆ์จีนนิกายแห่งประเทศไทยเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ปัจจุบันมีพระอาจารย์จีนธรรมานุกรเย็นเฮาเป็นเจ้าอาวาส ท่านี้ตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า และกฎกระทรวงซึ่งออกตามความในพระราชบัญญัติดังกล่าวบัญญัติให้คณะสงฆ์จีนนิกายแห่งประเทศไทยอยู่ในปกครองบังคับบัญชาของสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกโดยตรง
พลเอกกัปนาถ รุดดิษฐ์องคมนตรีประชุมติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอต่อจังหวัดตาก ที่อาคารศูนย์ประสานงานเศรษฐกิจพอเพียงบ้านเลอต่ออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากพลเอกกัปนาถ รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงประชุมติดตามความก้าวหน้าและขับเคลื่อนการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอต่อพร้อมมอบนโยบายให้กับทุกหน่วยงานยึดแผนแม่บทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นแนวทางปฏิบัติประกอบด้วย ห้า กลยุทธ์สำคัญคือสร้างชุมชนปลอดฝิ่นเพิ่มพื้นที่สีเขียวรายได้เกษตรกรพ้นเส้นความยากจนยกระดับคุณภาพชีวิตทั่วหน้าพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานพัฒนากลไกขับเคลื่อนตนเองโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและความสมดุลด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จของการพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืนสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ผ่านมาได้พัฒนาและส่งเสริมอาชีพเกษตรกรผ่านการเพาะปลูกพืชทั้งกลุ่มพืชผักและพืชกลุ่มเครื่องดื่มส่งเสริมงานหัตถกรรมสำหรับการปลูกป่าทดแทนพื้นที่รกร้างได้ปลูกไม้ป่าแล้ว สามร้อยห้าสิบ ไร่ปลูกกาแฟอาราบิก้าภายใต้ร่มเงาไม้ใหญ่ แปดสิบ ไร่นอกจากนี้ยังมีแผนการปลูกพืชคลุมดินด้วย พร้อมกันนี้ได้ประชุมเกี่ยวกับโครงการปลูกป่าอย่างมีส่วนร่วม โดยปีนี้จะตรวจป่าที่ปลูกไปแล้ว เพื่อจัดทำเป็นฐานข้อมูล และเตรียมขยายพื้นที่ดำเนินการ พร้อมต่อยอดสู่การพัฒนาแนวทางการศึกษา การกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีแผนจัดทำโครงการชุมชนคนร้อยฝาย และปรับเปลี่ยนระบบพลังงานไฟฟ้าเป็นโซลาร์เซลล์ในพื้นที่สู่พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาพลังงานทางเลือก สอดรับกับเป้าหมาย บี ซี จี ของประเทศไทย และเป็นหนึ่งในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในช่วงบ่ายไปตรวจเยี่ยมอ่างเก็บน้ำแม่หินหลวงน้อย บ้านห้วยโป่ง ปัจจุบันมีปริมาณน้ำกักเก็บประมาณร้อยละแปดสิบของความจุอ่าง สามารถส่งน้ำเพื่อการเกษตร และอุปโภคบริโภคแก่ชุมชนโดยรอบ พร้อมตรวจเยี่ยมอาคาร ผลิตผลศูนย์เลอตอที่บ้านจอคี โดยองคมนตรีได้เน้นย้ำให้มีการใช้ประโยชน์อาคารอย่างเต็มที่ และส่งเสริมคนในชุมชนให้เรียนรู้ เข้าใจการใช้ภาษาไทย สามารถนำความรู้ที่ได้จากการถ่ายทอดของนักส่งเสริมการเกษตรไปใช้ได้อย่างเต็มที่